หมดเลย
หมดอ่ะหมด แต่ผมแปะแล้วนานอ่ะที่ให้ผมไปผมแปะคันนี้ ไม่มีที่แปะเต็ม
เนี่ยสวยจะตายเหมือนใครด้วยผมชอบ
อ่าสวัสดีครับนี่มาอีกแล้วนะครับ
ไม่เหมือนใคร
อ่าครับลุงทำอะไรกันครับ
แทงครับแทง
อ่าอ่าผัดกันอีกคนนึงอีกคนนึงถอดอีกคนนึงแทงนะครับสอดใส่แน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรื่องเอาน้อยให้บังกันนะครับ ไปครับช่างต้าครับ โอ้ใช้ใช้ได้เลยครับ ออกทุกวันนะครับ ออกทุกวันเลยครับ <laughs> โอ้โหครับออกอีกแล้วนะครับอันนี้บังนะครับ ของบังต่อนะครับ บังมาจัดนะครับล้อแม็กบรรทุก LENSO นะครับ ตัวนี้เป็นฮีโร่นะครับ Hero trident นะครับขนาด เจ็ดจุดห้า นะครับใหม่ๆซิงๆเลยครับตัวนี้นะครับ นี่ครับโอ้โห
จริงเปล่า ไม่จริงแล้วผมแทงไปแล้ว
กด กดกันคนละฝั่งเลยนะครับสองล้อกดกันคนละล้อนะครับ นี่นี่กดกันใหญ่เลยนะครับอาจารย์โก้บอกมา
กดยับแล้วครับกดยับ
ถ้ามองดูมุมนี้นะครับ อ่าพี่วัดทำอะไรครับจังโก้
กด
<laughs>
กดอยู่
อ่าครับจัดไปจัดไปนะครับจัดไปเลยจัดไปเลย
ใกล้ใกล้แล้ว ต้องกระตุกหน่อยก่อนแค่ผิด
สนใจทักมาเลยนะครับที่ล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกนะครับล้อเรามีตลอดเวลานะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้บังนะครับนี่ตัวจริงเสียงจริงครับมาแล้วครับ โทรปุ๊บมาปั๊บนะครับสวัสดีครับบังอีกรอบที่สองนี่ ยืนรอแล้วครับ
สวัสดีครับ
บังบอกว่าเดี๋ยวจะมาซื้อคอนโดไว้แถวๆนี้สักห้องนะ
อ่าไว้
จะได้ไม่หลง
จะได้แบ่งกันสองคนกับเสียครับ
<laughs> เออ
ผัดกันผัดกัน
อ่ะไอ้ไปโดนทั้งคู่ <laughs> บางบอกให้ได้โดนทั้งคู่นะครับอ่าสวัสดีครับเด็กก๊อฟนะครับ อ่าเติมลมนะครับเติมลมนะครับ เอาให้เอาบางเอาเท่าไหร่ร้อยสี่
ร้อยสามห้า
ฮะพอไหม ร้อยสามห้าพอได้หนูร้อยสามห้าพอ เติมลมไปร้อยสามห้าแข็งแถม
แถม แถม
แถมได้แถมได้
พี่ขึ้นรถอะไรปะ
ฮะ
ขึ้นรถอะไรปะ
อันนี้เดี๋ยวกิ้งขึ้นรถให้บังไปเลยเช็ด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 หน่อยเออขึ้นรถได้ขึ้นรถได้เลยนะ เดี๋ยวบังเอาไว้ใส่เอง เอาลุยลุยกันเลยนะครับนี่ครับจัดอีกแล้วนะครับล้อแม็กบรรทุก LENSO ออกอีกแล้วนะครับท่านใดสนใจรีบรีบทักเข้ามาได้เลยนะครับนี่ที่ล้อตะเก่งนะครับยางป้ายแดงนะครับนี่เทิร์นเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับโยโกนะครับโด สัปดาห์ที่ยี่สิบเก้านะครับตุ่มใสๆรถวิ่งตรงมาจากราชบุรีนะครับนี่ครับ มาเข้ามาเลย ย่อย่อครับบางสายย่อครับนี่ครับไปเทียบลองเทียบล้อแล้วครับบางบอกเทียบล้อดูก่อนครับ เดี๋ยวเกิดการสอดใส่แน่นอนครับ
เอาใส่อีกแล้ว
นะครับ บางบอกเดี๋ยวไปสอดใส่เอาเองอ่าเรียบร้อยครับ ไอ้โก้โก้เดี๋ยวไปเอาน็อตมาให้นี่นี่ของบางนะครับไอ้คันคันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสิบสี่เหมือนกันนะครับทำสายย่อนะครับ อยาก บางบอกอยากอม
อยากอมอยากอม
อ่า จัดไปครับอยากอมก็จัดให้นะครับ เฮ้ยอย่าวางซ้อนครับกันนะเอาเอานอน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 ของใครของมันเลย
น้องเข้ามานะวะ
เอาเออขยับขยับขยับเดินกิ้งเข้าไปข้างในก็ได้เข้าไปข้างในเลยเอานอนจับนอนลง จับนอนลงไปเลย อ่านั่นแหละนั่นแหละพอ
ดื้อใช่ไหม
อ่ะอันนี้นอนลงมาเลยดึงนอนลงมา อ่าอย่าสั่นนะลูกอย่าสั่นนะลูกอ่ามา
เรา
ขยับไปขยับไป เดี๋ยวนอนไปได้นอนสองถุง
แล้วบล็อก
เรียบร้อยครับ
บล็อกบล็อกเนี่ย
ฮะ
บล็อก มีขายป่ะ
บล็อกอะไร ไม่มี
แล้วเอาอะไรขายกัน
ฮะ
เดี๋ยวยางรั่วเอาอะไรขายอ่ะ
ลูกบล็อกนี่ไง
นี่ไงต้องใช้บล็อก ของเข้าไปอ่ะ
บางซื้อร้านอะไรเลยซื้อร้านอะไรเอา
เอ
เบอร์ยี่สิบเอ็ด
อยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
มีสิบเก้ากับยี่สิบเอ็ด
นี่
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเก้าล้อหน้า
บางเอาเท่าไหร่ดี อันนี้นะครับดูนะครับนี่บางขอติ๊กเกอร์ไปนานแล้วนะครับได้จัดให้นะครับรอตาเก่งนะครับ นี่
เวลาไปไกลๆก็เอา
ออกอีกแล้วนะครับ ก็ซื้อบางซื้อแบบเป็นกลางกระบาดเลยกลางกระบาดแบบผมอ่ะเอาไหมผมสั่งไว้ให้กลางกระบาดแบบผมอ่ะ แข็งเป๊กเลยตัวนั้นอ่ะ
ที่บ้าน
ตัวนั้นเดี๋ยวผมต้องสั่งเขาไว้ให้ มีกลางกระบาดขายไหมนี่รถอะไรมาพอดีเลย กลางกระบาดมีเปล่า มีอ้าวนี่ลูกบล็อกมีขายเอาเลยจัดขายขายลูกบล็อกให้ลูกค้าก่อน
อ่า เอาเอาอัน
เอาขายลูกบล็อกเลยรถอะไรอยู่นี่โอ้โหมองข้ามไปมองข้ามมารถอะไร ลูกบล็อกมีพร้อมนะครับเอาเปิดค้างเร็วเปิดค้างแสง เปิดค้างแสงเลยลูกบล็อกครับ อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคเปิดเลยนะครับพอดีรถอะไรมาพอดีนะครับบางไม่ผิด เอาสิบเก้าเหมือนกันไหมล่ะจะได้ใช้เหมือนกันได้ เอาสิบเก้าสิบเก้าตอนนี้สิบเก้า สิบละโอเคสิบเก้า ครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งนะครับธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หกครับสนใจแม็กยางทักเข้ามาได้เลยนะครับที่ล้อตะเก่งนะครับสวัสดีครับ